สิบสาม ตุลาไทยสันแสนรันทด วันคล้ายวันสวรรคต ใจขื่นขม สองตาแลสู่ฟ้าน้ำตาพรม ถวายบังคมพ่อแห่งชาตินาถชาวไทย โครงการพระราชดำริกว่า สองพัน คือมรดกข้าอนันต์ทรงสรรให้ ข้าพระบาทขอสืบสานตระการไกล สืบทอดไว้คู่ไทยชนจนนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ คณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค